แวะตามทางนะคะ นี่ลาล่าแม่เหมือนเป็นรถเมล์เลยนะคะ ตอนนี้มันไม่ใช่เหมือนรถโรงเรียนแล้วค่ะเหมือนเป็นรถเมล์มากกว่า เอาไม้ไม้ไม่บอกหนูตกรถช่วยด้วยค่ะ วันนี้จะได้เข้าแถวไหมเนี่ย ผัดไทยของไทยทุกส่วน ผัดไทยอร่อยดีค่ะทุกคนพี่ริต้าชอบ มินนี่บอกไม่ไหวแล้วหนูปวดขี้ไม่ไม่บอกว่าต้องกินข้าวตรงเวลานะคะ อาหารเว้ย เดี๋ยวอะไรเนี่ยดู เดี๋ยวสิ่งนี้คืออะไรทำไมอาหารเยอะจังเลยอะพยัญชนะไทยมีกี่ตัว สี่สิบหกปะเฮ้ย สี่สิบสี่ <laughs> ลิต้าต้องพัฒนาด้านนี้นะคะ วายไปบายเขียนผิดมามาต้องไปเรียนภาษาไทยใหม่นะ <laughs> พ่อขุนลมคำเหว <laughs> พี่ต้าเขียนผิดอ่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้วนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาใช้ชีวิตเป็นนักเรียน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อี พี ที่สามแล้วนะคะ หลังจากที่เราทำสอง อี พี แรกไปนะคะ เราเรียนวิชาอะไรไปกันบ้างนะ เรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็พละไปนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้เรียนวิชาอะไรนะคะ คือเป็นเด็กนักเรียนที่แปลกมากเลยเพราะว่าได้เรียนวันละวิชานะคะ เพราะว่าเอ่อครูนะคะจะชอบติดเมาส์นะคะ หรือไม่ก็เช็คชื่อก็หมดเวลาแล้วอะไรอย่างนี้นะ โอเค แล้วนักเรียนของเราในวันนี้นะคะ ก็มีน้องไอด้าไอโฟนมินนี่ลาล่าใบบุญไมไมน้องเทนนิสแล้วก็เนเน่นั่นเอง เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปดูหนึ่งวันกับชีวิตนักเรียนของพี่ริต้ากันดีกว่าค่ะ ไปเฮ้ยอรุณสวัสดิ์เช้าที่แสนสดใส ง่วงจังเลย วันนี้วันที่สามของการไปโรงเรียนแล้ว เราจะต้องไปเจอเพื่อนๆที่ซนกันบ้างเลย แล้วก็เจอคุณครูเพี้ยนๆอีก วันนี้เราจะต้องไปเจอกับอะไรบ้างเนี่ยที่โรงเรียน ก่อนอื่นเราไปอาบน้ำก่อนดีกว่ายังง่วงอยู่เลยเนี่ย ไปอาบน้ำกัน โอ้ ห้องน้ำย่าใหญ่ ทำไมเราเปลี่ยนบ้านทุกอาทิตย์เลยเนี่ย <laughs> เราเปลี่ยนบ้านทุกครั้งที่ไปโรงเรียน ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ เอ่อ ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งแล้ว แล้วโรงเรียนจะมารับตอนแปดโมง เราต้อง เราต้องรีบอาบน้ำได้แล้ว อาบน้ำเร็ว เราอาบน้ำแค่ห้าวิพอไหม ไม่พอก็ได้ เฮ้ย รีบอาบน้ำแล้วสบายตัวสระหัวแล้วสบายผม ลุ้นจังว่าวันนี้จะเรียนวิชาอะไรบ้างเนี่ย โอ้ย เราไปแต่งตัวกันก่อน นี่นี่นี่ห้องแต่งตัว อันนี้คือห้องห้องแต่งตัว เราใส่ชุดนักเรียนเหมือนเดิม หาชุดนักเรียนกัน กระโปรง ครั้งที่แล้วเราใส่กระโปรงสีอะไรกันบ้างนะ แต่ครั้งนี้เราจะใส่สีฟ้า เราน่าจะยังไม่เคยใส่สีฟ้าไหม น่าจะนะคะ โอเค เราแต่งตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวโรงเรียนมารับตอนแปดโมงใช่ไหมเรารีบลงข้างล่างกันเดี๋ยวอุ้ยเรายังไม่ได้ฉี่เลยขอฉี่ก่อนแป๊บนึงนะ โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงทำไมมันมีท่าทางด้วย ทำไมการนั่งฉี่ของเรามันจะต้องมีท่านางสมาลิงกิงกองซานนองกองแกงด้วยอ่ะโอ้ยเจ็ดโมงครึ่งแล้วเราไปเราไปข้างล่างเราลงข้างล่างกันตอนนี้หาทางลงไม่ได้นี่บ้านตัวเองจริงวะเนี่ยหาทางลงไม่ได้อ๋อนั่นไงทางลงโอเค เราออกไปกินข้าวกันเถอะอืม เราหาอะไรกินเช้านี้กินอะไรดีอ่ะกินอะไรง่ายๆละกันครั้งที่แล้วเรากินอะไรก็ไม่รู้เนาะแต่ไม่ได้อ่ะกินขนมปังพอครั้งนี้เบบกินไปนั่งกินขนมปังกันก่อนว้ายตอนนี้จะแปดโมงแล้วโอ๊ยรถโรงเรียนมาแล้วยังไม่ได้กินเลย แล้วทำไมเราต้องทำท่าแดบด้วยเอามากินก็ได้คนนั้นคือมินนี่เหรอพี่ต้าจำได้ครั้งที่แล้วอ่ะคนที่ขาเป๋อ่ะแล้วต้องนั่งวีลแชร์คือเทนนิสไม่ใช่เหรอเขาบอกว่ามาเร็วค่ะมาเร็วลิต้าโอเคสวัสดีค่ะก่อนโอเคสวัสดีแล้วขึ้นรถไปวันนี้เราไม่ได้ขึ้นรถคนเดียวนะคะมีมินนี่นะคะมินนี่บอกว่าเราเอ็นฉีกอ๋อมินนี่เอ็นฉีกนั่นเองโอเคโอเคแล้ววันนี้คุณครูชื่ออะไรคะเนี่ยคุณครูชื่อคุณครูกุหลาบนะคะใช่ปะใช่กุหลาบปะ คุณครูนภัสดานะคะ โอ้โหเอาเอาชื่อครูของตัวเองจริงๆมาหรือเปล่าเนเน่ใบบุญ ไอโฟน นะคะนั่งในรถไปด้วยโอเคอ๋อตอนนี้เราแวะมารับไอด้าค่ะเห็นไอด้าอยู่ตรงนี้สวัสดีค่ะคุณครูไอด้าขึ้นรถมาแล้วนะคะแวะตามทางนะคะนี่ลาล่าแม่เหมือนเป็นรถเมล์เลยนะคะตอนนี้มันไม่ใช่เหมือนรถโรงเรียนแล้วค่ะเหมือนเป็นรถเมล์มากกว่าเอาไม้ไม้ไม่บอกหนูตกรถช่วยด้วยค่ะวันนี้จะได้เข้าแถวไหมเนี่ย เร็วๆทุกคนพี่ต้าอยากรู้ว่าครูจะช่วยไงอ๋อครูก็อุ้มมาไปเลยสิครับอ๋อโอเคโอเคบาบุญถามว่าพี่ไม้ไม้สะดุดขี้มดเหรอคะนั่นสิ <laughs> โอ้ยใบบุญน่ารักน่าชังเฮ้ยหน้าใบบุญเหมือนไอด้าเลยอะไปรีบไปเรียนเยวรีบไปเข้าแถวด้วยตอนนี้เรารับครบหมดหมดทุกบ้านหรือยังรู้สึกว่าเยอะเหลือเกินนะคะเนี่ยเก้าโมงครึ่งแล้วยังไม่ได้เรียนเลยนะคะพี่ริต้าว่าไปถึงก็น่าจะพักกินข้าวแล้วนั่นเองมินนี่บอกว่าอ้าวไม้ไม้อย่าเพิ่งตาย ไม้ไม้ตายแล้วเหรอไม้ไม้ เห็นนอนอยู่ขอบคุณที่ช่วยหนูค่ะ ถ้าถ้าช่วยเสร็จแล้วก็ช่วยลุกขึ้นมาด้วยนะฮะตอนนี้กำลังเดินทางไปโรงเรียนโอเคถึงโรงเรียนแล้วค่ะเย่เข้าแถวเข้าแถวกันวันนี้เราขออยู่ข้างนั้นได้ไหมแล้วก็ขออยู่ข้างหน้าตลอดขออยู่ข้างนั้นได้ไหมต่อแถวต่อแถววันนี้เวรใครชักธงชาติพี่ริต้าอยากชักธงชาติบ้างโทมัสบอกเคารพกันค่ะอ๋อครูนะคะครูไม่ใช่โทมัสนะคะครูกุหลาบเคารพเคารพยังไงเนี่ยครูเนี่ยไม่เคารพอ๋อมินนี่นะคะเป็นคนชักเสาธงเสาเสาธงเสาเสาธงนั่นเองเสาธงนะคะมามาถามว่าริต้าทำไมเธอตื่นสายจังไม่สายนะอีกแล้วมินนี่ร้องเพลงชาติอีกแล้วสวมและเนื้อชาติเสือไทยมามาบอกว่าเมื่อคืนเล่นเกมแน่ๆเธอนั่นแหละเล่นเกมนี่ครูบอกเด็กหญิงริต้าไม่สายค่ะใช่ค่ะมามาเขาแกล้งหนูเนเน่บอกว่าสวดมนต์ด้วยค่ะครู ไม่ได้บอกว่าผัดไทยของไทยทุกส่วนผัดไทยอร่อยดีค่ะทุกคนพี่ริต้าชอบไม่ไม่บอกว่าสายตั้งสิบนาทีค่ะไม่จริงค่ะ รักสมัคคีอีกแล้วนะคะมินนี่เหมือน อี พี ที่แล้วเลยนะคะรู้สึกว่าคุณครูนี่คือแต่งตัวเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือทรงผมที่แรงขึ้นนะคะริต้าวันนี้เรียนอะไรบ้างอะเราลืมจัดตารางสอนเรียนดนตรีวันนี้เราจะเรียนวิชาดนตรีกันนะฮะแต่ถึงลบไม่ขลาดเอกราชจำไม่หายใครข้อขี้นะคะทุกคนไม่ทราบว่าเพลงชาติจะจบได้หรือยังคะจะเที่ยงตรงแล้วนะคะประสาทเสือประสาทเสียนะคะทุกหยาดนะคะอ้าวครูบอกว่าวันนี้เรียนสังคมโอเคประสาทเสือทุกหยาดวิชาติปลีไม่ไม่บอกอ้าวลิต้าจำผิดมาเหรอใช่ใช่ถ้าเรื่องประเทศชาไทยพี่ลิต้าชอบชาไทยกับชาเขียวมากค่ะทวีมีชัยนะคะชัยโยเย่จบสักทีนะคะพี่ลิต้าลุ้นมากว่าวันนี้เพลงชาติจะจบไหมแล้วก็สิ้นสุดว่าจบนะคะครูบอกว่า iPhone อย่าให้กุหลาบในโรงเรียนสิคะนั่นสิ iPhone ให้กุหลาบคนไปทั่วเลยงงใจมาสวดมนต์สักหนึ่งวิกันโอเคค่ะโอ้ยครูบอกว่าครูจะยึดกุหลาบของ iPhone นะคะเดี๋ยวพี่ริต้าไปข้างหน้าหน่อยอุ้ย ริต้าเราให้ขอบคุณค่ะเอ้ยไม่ไม่เอาขนมให้เราด้วยอ่ะคุณครูบอกว่าเข้าเรียนค่ะโอเคโอเค เรา เราไปเข้าเรียนแล้วเข้าลงกันเถอะเขาบอกว่าขอขออันนี้นะสัมมามัสสุโธนะคะมัตพุโทภัคควาไปกันค่ะโอเคครูบอกว่าปรับเป็นเก้าโมงได้ไหมก็ได้ค่ะเพราะว่าเวลามันค่อนข้างจะกระชั้นชิดมากๆแล้วนะคะโอเคไม่ทราบว่าสวดมนต์เสร็จหรือยังคะคุณครูช่วยห้ามเด็กหญิงมินนี่ด้วยนะคะให้เขาสวดมนต์เร็วๆก่อนหน่อยนะคะไปลิต้าเข้าห้องเรียนกันโอเคไปไอด้านะคะเดินตุ้มตาตุ้มตุ้ยไม่ทราบว่าห้องไหนเอ่ยอ้าวห้องไหนอะแล้วลาล่าทำไมเดินอย่างนั้นนะลูกลาล่านี่ไม่ใช่เดินมาชิ่งนะลูกนะตอนนี้นะคะเด็กเดินกันให้ควักเลยไม่รู้ว่าเออเรียนห้องไหนนะคะอ๋อตามมาค่ะโอเคโอเคห้อง science เหรอ science นะคะวันนี้เราเรียนห้อง science นะคะแต่ครูบอกว่าจะให้เรียนสังคมพี่ลิต้าก็หุยวันนี้เป็นวันแรกในปฏิวัติประวัติศาสตร์ชาติไทยที่พี่ลิต้าไม่ได้นั่งพื้นนะคะอุ้ยใบบุญแต่งตัวใหม่เหรอน่ารักจังเลยลาล่าก็แต่งตัวใหม่นะคะตอนนี้นะคะหน้าของใบบุญกับลาล่าก็คือซื้อที่ร้านเดียวกัน <laughs> มินนี่บอกว่าปวดขานะคะเนเน่ทำไมถึงไปเต้นข้างหน้าห้องเรียนอย่างนั้นน่ะเนเน่เนเน่ไม่น่ารักเลยนะมามาบอกว่าหนูไม่มีที่นั่งค่ะขอนั่งตรงนี้ได้ได้นะได้นะคะ <laughs> โอเคไม่ใช่ประโยคคำถามนะคะเป็นแค่ประโยคบอกเล่าเฉยๆมีคนเอาหนังสือให้เราด้วยค่ะโอเคเพราะพี่ริต้าไม่ได้เอาหนังสือมานั่นเองวันนี้โอเคเราได้อ่านหนังสือแล้วนะคะครูบอกว่าเนเน่นั่งค่ะใช่เนเน่นั่งดีๆค่ะมินนี่นะคะนั่งวีลแชร์อยู่ข้างบนนะคะโอเคตอนนี้ทุกคนนะคะนั่งบนโต๊ะกันหมดแล้วครูบอกว่าเอ๊ะแอบได้ยินนะคะไม่มาถามว่าอะไรเหรอคะครูนั่นสิมีอะไรเหรอครูหนูหมายถึงเมื่อวานค่ะคุยเรื่องอะไรกันเนี่ยอ๋อ อ๋อเขาไม่มาบอกริต้าขนมที่เราให้อร่อยไหมคุณครูกุหลาบนะคะบอกว่าวันนี้เราจะมาสอนเรื่องวันภาษาไทยแห่งชาติค่ะเออเอ้ย ภาษาไทยนะคะวันทำไมวันนี้เราต้องมาเรียนภาษาไทยกันด้วยภาษาไทยนะคะเป็นวิชาที่แบบว่าพี่ริต้าแบบว่า have no idea ที่สุดเลยนะคะเป็นวิชาที่เกรดสี่นั้นได้มาแต่ใดนะคะได้มายากมากเลยนะคะจริงๆเขาบอกว่าวันภาษาไทยแห่งชาติคือวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมค่ะอุ้ยแล้ววันนี้วันอะไรอุ้ยมันใกล้วันภาษาไทยแห่งชาติแล้วพี่ริต้าว่าคลิปนี้น่าจะลงวันภาษาไทยพอดี <gasps> โอ้พระเจ้าวันภาษาไทยแล้วไงแล้วไงต่อแต่วันภาษาไทยแห่งชาติปีนี้หยุดนะคะปกติทุกโรงเรียนก็จะมีกิจกรรมอะไรอย่างนี้แม้แต่งกลอนใดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งพี่ริต้าไม่เคยเข้าร่วมตรงนั้นนะคะเพราะว่าไม่มีความสามารถตรงทางด้านนั้นจริงๆนะคะไม่ไม่บอกครูคะหนูลืมเอาหนังสือมาค่ะตีไม้ๆเลยค่ะครูครูบอกว่าเป็นวันที่รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชค่ะครูหนูออกจากห้องแล้วนะคะครูรู้สึกว่าครูจะเป็นสลิมนะคะเดี๋ยวไงต่อฮะครูเมื่อไหร่ครูจะเข้าเรื่องวันนี้ครูจะสอนไหมฮะเนเน่บอกว่าถึงเวลาพักเที่ยงแล้วค่ะครูนั่นสิยังไม่ทันเรียนนะคะแล้วก็พักเที่ยงแล้วนะคะครูเดี๋ยวค่อยมาเรียนกันต่อก็ได้นะคะครูครูบอกว่าพ่อขุนรามคำแหงได้ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหกค่ะเราจะไปเพื่ออะไรคะครู ครูบอกว่าหนูปวดขี้โอ้หนูปวดขี้ไม่ไม่บอกไม่ไม่บอกนะคะนี่นี่ไม่ใช่ไม่ไม่ดิมินี่อ๋อมินี่ที่นั่งวีลแชร์อยู่ตรงนู้นมินี่บอกไม่ไหวแล้วหนูปวดขี้ไม่ไม่บอกว่าต้องกินข้าวตรงเวลานะคะอ๋อแล้วนั่นใครขอไปห้องน้ำ น่าจะเป็นเนเน่นะคะเนเน่ปวดขี้ค่ะเนเน่ขี้แตกค่ะครูเพราะครูไม่เอาอนุญาตให้เนเน่ไปขี้นะคะเนเน่เลยขี้แตกเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วไม่ไม้นะคะก็ไม่หยิบไม่หยิบหนังสือขึ้นมานะคะโอ้ยครูบอกว่าพักเที่ยงค่ะโอเคครูบอกว่าข้อมูลเพิ่มเติมไปหาใน Google เอาเองนะคะโอเคพักเที่ยงพักเที่ยงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเร็วมากพักเที่ยงแล้วนะคะไปกินข้าวกันกินข้าวเย่เฮ้ยกินข้าวเราก็ต้องกินข้าวสิวันนี้เรากินอะไรดีอะกินกินอะไรดีอะเราไม่อยากกินของหนักอะโอ้ยมีคนเอาพิซซ่ามาให้พี่ริต้าพอดีเลยพี่ริต้าว่าจะกินพิซซ่าอยู่พอดีขอบคุณค่ะอาด้าบอกเออริต้าว่าไงมินนี่บอกว่าพ่อขุนรามเป็นสามีของเอลซ่าใช่ไหมคะโอ้ยสงสัยคนละเรื่องเดียวกันแล้วนะลูกมีคนเอาแอปเปิลมาให้เราด้วยอาด้าบอกว่าแม่เราเอาของฝากมาให้เธออ่ะนี่นะไหนโอ้ยของขวัญ ทุกคนไอด้านะคะเขาบอกว่าแม่ของเขาเอาของฝากมาให้พี่ริต้านะคะขอบคุณนะมินี่บอกว่าเรามีขนมปังปิ้งเอามะกินให้อร่อยนะพี่ริต้าตกใจเสียงคีย์บอร์ดอาหารโอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยดู เดี๋ยวสิ่งนี้คืออะไรทำไมอาหารเยอะจังเลยอะ ตกใจ คือเมื่อกี้นะคะมัวแต่หมกมุ่นกับของขวัญที่ไอด้าจะให้นะคะหันมาอีกทีอาหารเต็มโต๊ะแล้วนะคะอะไรเนี่ยใครจะกินหมด เช็คบิลด้วยนะคะไอด้าบอกว่า ขอให้หายไวๆนะมินกรีคุณครูกุหลาบบอกว่า iPhone ไปไหนคะ iPhone อยู่นี่ไง ครูครูไม่เห็น iPhone เหรอครูบอกว่าไปเอากีตาร์ทำไมไม่ถึงขออนุญาตคะนั่นเนี่ยอ้าวอ้าวไปคุยกันเองนะอ้าวอุ้ยเหมือนจะมีคนโดนตีแล้วอ้าว ตี iPhone เลยมินี่นะมินี่บอกตี iPhone แล้วโอ้โหป้าไปหนึ่งทีนะคะป้าไปอีกสองทีนะฮะโอ้ไม่ไม่บอกใช่ค่ะอุ้ยไม่ไม่สนับสนุนด้วยนะฮะเราต้องช่วยเพื่อนนี่เราต้องช่วยเพื่อนบ้าบุญน่ารักจังเลยอ่ะอุ้ยชอบผมทรงใหม่นี้จังลาล่าก็น่ารักทุกคนน่ารักหมดเลยฮ่าฮ่าไอโฟนไม่ฟังใช่ค่ะ iPhone ไม่ฟังเลยค่ะอยู่ดีๆก็เอากีตาร์มาดีดค่ะไม่ไม้ตบมือนะคะภูมิใจที่เพื่อนโดนตีมากสุดยอดหมดพักหมดเวลาพักกินข้าวหรือยังคะไปเรียนต่อกันค่ะไปทุกคนหมดเวลาพักกินข้าวแล้วไปเรียนต่อกันไปเรียนห้องเดิมฮะวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมฮะเออว่าแต่ห้องเรียนอ๋อเราเปลี่ยนมาห้องนี้เหรอฮะโอเคตอนนี้นะคะเรากลับมาที่ห้องเรียนเหมือนเดิมฮะแต่ iPhone ยังไม่หยุดเล่นกีตาร์เลยนะดูซิว่าวันนี้ครูจะสอนอะไรต่อมินนี่มาแล้วนะฮะคนนั่งวีลแชร์ standby มาแล้วนะฮะไปชนครูอีกต่างหากนะฮะ เนื่องจากมันบังคับวีลแชร์ไม่ได้นะคะเหมือนคุณครูกำลังเขียนอะไรบนกระดานไม่รู้แต่ครูรู้ไหมคะว่าตอนนี้ห้าโมงแล้วมินนี่บอกมาแล้วค่ะค่ะตอนนี้น่าจะเข้าห้องกันครบแล้วแหละใช่ไม่มีใครโดดนะคะคุณครูเปลี่ยนชื่ออีกแล้วเหรอชื่อคุณครูณัฐทีสาพรคุณครูทิสานะคะวันนี้มาเรียนภาษาไทยกันค่ะโอเคค่ะหลังจากที่เมื่อเช้านะคะเราเรียนอะไรไปก็ไม่รู้นะคะเขาบอกว่าเป็นกิจกรรมนะคะครูบอกว่าเป็นกิจกรรมโอเคโอ้ยมีคนอ่านหนังสือให้เราอีกแล้วนะคะเรานี่รักเรียนจริงๆเลยนะคะค่ะเป็นกิจกรรมว่าไงคะแข่งตอบคำถามนะคะโอ้โหทางพี่ริต้าเลย ทางไหนก่อน แข่งตอบคำถามค่ะพยัญชนะไทยมีกี่ตัว สี่สิบหกปะเฮ้ยสี่สิบสี่ <laughs> อายจังเลย <laughs> ว้าพี่ริต้าขึ้นปีหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าก็ภาษาไทยพี่ริต้าก็ยังเหมือนปหนึ่งเหมือนเดิมนะคะโอ้ยพี่ริต้าตอบเขาไม่ทันนะเอาอีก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 อย่าถามนะว่าสลัดไทยมีกี่ตัวตายเลยนะ ตายจริงๆ โอ้พระเจ้าว้าวเด็กปหกยังตอบได้เลยโอ้พระเจ้าเด็กปีหนึ่งตอบไม่ได้โอ้พระเจ้าแม่แม่บอกว่า iPhone ได้เกรดสี่แน่ๆคำถามต่อไปนะคะคุณครูนะคะเขากำลังไป search Google มาอยู่นะคะว่าคำถามอะไรที่มันยากๆบ้างนะคะห่านเป็นหอนำหรือไม่ เป็นเป็นปะอ้าวทุกคนตอบว่าไม่อ้าวเป็นไหมอะ ไม่รู้ห่านไม่ใช่หอนำหรอไม่รู้ไม่ไม่กับมินี่ตอบว่าไม่พี่ริต้ากับไอด้าบอกว่าเป็นอ้าวไม่ไม่ถูกไม่เป็นหออ้าว มินี่บอกว่าวายลิต้าตกไทยพี่ลิต้ายังตอบไม่ถูกเลยสักข้อนะคะห่านไม่ใช่หอนำเหรอแล้วเป็นอะไรนำอ่ะเอาตายแล้วอุ๊ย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 หอนำต้องมีหอและก็มีพยัญชนะมาต่อค่ะอ๋ออย่างนี้นี่เองครูสอนนะคะครูสอนบอกว่าหอนำจะต้องมีหอแล้วก็มีพยัญชนะไทยมาต่อโอเคโอเคมันบอกว่าลิต้ากับไอเดียตกไทยแน่ๆลิต้าต้องพัฒนาด้านนี้นะคะ คนคนที่สามบอกว่าลิต้าต้องพัฒนาด้านนี้นะคะเรื่องหอนำโอเคค่ะมินี่บอกวายวายวายมินี่มินี่ซ้ำเติมนะคะมินี่เยอะเย้ยนะคะเรื่องหอนำพี่ลิต้าต้องไปพัฒนานะคะพี่ต้าว่าเรื่องอื่นเนี่ยต้องพัฒนาหมดเลยอะไรที่เกี่ยวกับภาษาไทยต้องพัฒนานะคะ มีอะไรอีกฮะว่าแต่จะว่าไปชื่อครูอ่านยากเหมือนกันนะคะคุณครูนาทีสาพรใช่ไหมตอนนี้พี่ต้าเตรียมแล้วนะคะเตรียมพิมพ์คำตอบนะคะคำตอบซึ่งเราก็ไม่รู้คำตอบนะคะดมกลิ่นหอมหวานคำเป็นกี่ตัวคำตายกี่ตัวตอบค่ะเป็นเป็นกี่ตัวคำตายคืออะไรคำเป็นสองค่ะดมกลิ่นกับหอมหวานเป็นเป็นคำเป็นทั้งสองคนทั้งสองตัวค่ะคิดว่าใช่อ้าวไม่ไม่บอกว่าเป็นสี่ไม่เขาถามเป็นถามเป็นอะไรอ้าวเป็นสี่อ้าวพี่ริต้าคิดว่าถามเป็นประโยคระหว่างดมกลิ่นดมกลิ่นกับหอมหวานคือเป็นเป็นทั้งสองพี่ริต้าคิดว่าอย่างนี้จริงๆอ่ะถ้าเกิดให้แยกคำนะเอ่อคุณครูต้องถามว่าดมกลิ่นหอมแล้วก็หวานคำเป็นกี่ตัวคำตายกี่กี่ตัวคะแต่เนี้ยครูเขาเขาแบ่งมาเป็นดมกลิ่นกับหอมหวานอย่างเงี้ยค่ะมินี่บอกว่าวายกีตาร์เธออยู่ปีหนึ่งแล้วนะ <laughs> ฮือเชอะเฮ้ยแต่จริงๆพี่ริต้าต้องตอบถูกนะโจทย์มันไม่เคลียร์ไงสุดโทมอ่านว่าสุดโทมหรือสุดโทมวายไปไปเขียนผิดมามาต้องไปเรียนภาษาไทยใหม่นะ <laughs> พี่ริต้าว่าพี่ริต้าเขียนถูกคนแรกค่ะวายวายริต้าถูกค่ะวายถึงพี่ริต้าเอาคืนบ้างแหละเชอะ เฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ยเราเรียนกันจนเพลินเลยกี่โมงละเฮ้ยห้าทุ่มแล้วครู ครูห้าทุ่มแล้วครูปล่อยปล่อยได้ยังครูห้าทุ่มแล้วโอ้ยครูบอกคำถามนี้ยากนะคะเอาเป็นว่าคำถามนี้ให้เป็นคำถามสุดท้ายนะคะมามาบอกว่าเรายังไม่เคยล้อเธอเลยนะริต้าใครประดิษฐ์อักษรไทยพ่อขุนรามคำแหงแหงโอ้ยเขียนผิด พ่อขุนลมคำเหว พี่ริต้าเขียนผิดอ่ะเขียนเป็นพ่อขุนลมคำเหว พ่อ พ่อขุนลมคำเหว ไปเรียนกับใครวะพ่อขุนลมคำเหวคือมันรีบไงมันเลยเขียนผิดมามาถูกค่ะมีห้าแล้วนะคะครูคะเที่ยงคืนแล้วเลิกได้แล้วค่ะไว้วันหลังนะคะครูรู้นะคะว่าครูสนุก <laughs> ครูบอกว่าก็ปรับเวลาสิคะครู มันหมดเวลาแล้วทุกคนบอกใช่ใช่โอเคได้นิดเดียวนะให้นิดเดียวนะให้อีกแค่ชั่วโมงเดียวนะคะเลิกเรียนได้แล้วค่ะครูมันจะสี่โมงแล้วครูมัวแต่เถียงครูบอกว่าไม่ค่ะแล้วครูก็สอนต่อสิครูบอกอีกสองข้อค่ะโอเคค่ะครูก็เร็วๆสิคะครูมัวแต่เอื่อยเฉื่อยชามันจะห้าทุ่มอีกนะคะครูเราเตรียมพิมพ์นะคะคำถาม การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำคำตายสระเสียงสั้นผันเสียงคือเสียงอะไรคะพื้นเสียงคือเสียงอะไรคะงงกับคำถามมากเลยค่ะงงจริงๆค่ะครูบอกว่าไม่มีใครตอบได้ก็ไม่เฉลยนะคะที่ไม่เฉลยเพราะครูก็ตอบไม่ได้เหมือนกันค่ะขอบคุณข้อสุดท้ายเลยค่ะมินนี่บอกอยากกลับบ้านแล้วพี่ริต้าก็อยากกลับบ้านเหมือนกันค่ะนี่วันทุ่มหนึ่งแล้วครูยังไม่ปล่อยกลับบ้านสักที มินนี่นะคะหัวร้อนเอาลูกบาสฟาดหน้าครูเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กหญิงไมไมอยากกลับบ้านก็กลับเลยค่ะเธอพูดหลายรอบแล้วครูรำคาญ ทำไมครูไม่อ่อนโยนเลยอะอย่าบอกนะไมไมลุกกลับบ้านจริงอะพี่ริต้าขอดู reaction ไมไมก่อนหนูพูดตอนไหนอะคะ ครู ครู ครูไม่ไม่พอหนูพูดตอนไหนคะหนูตั้งใจเรียนค่ะนั่นสิคนที่พูดว่าอยากกลับบ้านนะคือคือใครนะคือใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ไมไมอะมินนี่ค่ะมินนี่มักจะพูดว่าอยากกลับบ้านแต่ครู ครูมึนนะคะครูนอนน้อยไปหน่อยก็เลย <laughs> ไปบอกว่าซ่านเป็นริวจิตสัมผัสหรอมินนี่บอกครูคนนี้นิสัยไม่ดีเลยพึมพำครูถามว่าวันที่เก้ากรกฎาคมใช่วันภาษาจีนหรือไม่โอ้ยครูตีนะคะครูตีไมไมแล้วนะคะจังหวะนี้ครูหัวร้อนนะคะทั้งที่ไมไมตั้งใจเรียนมากแล้วไม่เคยพูดสักคำเลยนะคะว่าอยากกลับบ้านคนที่พูดคือตัวนี้นะคะเนี่ยตัวที่ขว้างครูพาอยู่ข้างพี่ริต้าเลิกเรียนค่ะครูโอ้ยพี่ริต้าอยากรู้ว่าครูจะทำอะไรเลิกเรียนยังคะสามทุ่มแล้วถูกหมดค่ะเย้โอเคนั้นไปเลิกเรียนได้หรือยังไอด้าบอกว่าหนู have no idea มากเลยค่ะโอ้เมื่อไหร่จะเลิกเรียนครูกุหลาบก็สอนไปแล้วโอ้ยนั่งฟังครูภาพอีกประมาณแปดล้านชั่วโมงนะทุกคนแล้วพรุ่งนี้นะคะค่อยกลับบ้านกันเถอะเฮ้ยครูเดินออกไปแล้วเย้ทุกคนครูเดินออกไปแล้วเราต้องเดินออกไปตามแล้วนี่กลับบ้านกันครูบอกแล้วนะคะว่าเลิกเรียนเออโอ้ขอนั่งก่อนโอเคได้เวลากลับบ้านแล้วกลับบ้านตอนสี่ทุ่มนะคะโรงเรียนอะไรไม่รู้คิดแคสสคูลนะคะโรงเรียนแบบนี้ไม่มีที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะคะกลับบ้านยังไงครูครูไปส่งดิครูครูไปสร้างรถอะครูต้องไปส่งนะครูบอกว่าขอเชิญมินี่พักเรียนสามวันครูไม่อ่อนโยนเลยนี่ไงครูสร้างรถแล้วครูมาขับรถหนูจะกลับบ้านอ๋อครูจะขับคันนั้นนะคะโอเคไปทุกคนขึ้นรถครูพาไปส่งด้วยค่ะเรากลับถึงบ้านเราอาบน้ำนอนเลยนะไม่ไหวแล้วตอนนี้มันแบบห้าทุ่มแล้วทุกคนครูปล่อยช้ามากไม่เคยมีครูคนไหนทำขนาดนี้เลยนะคะไปค่ะครูบอกว่ามินนี่ไม่ต้องค่ะมินนี่ได้พ่อไปค่ะคุณครูพักร้อนมินนี่ไปสามเดือนเลยค่ะมินนี่เขาชอบป้วนหนูค่ะทุกหลังเลยค่ะครูใบบุญนะคะเออเขียนภาษาเขมรมานะคะพี่ริต้าอ่านไม่ออกครูบอกว่าทำไมครูกุหลาบสอนแล้วไม่ภูมิใจเหมือนครูวิชาอื่นที่สอนเลยคะอุ้ยครูน้อยใจอ่ะใบบุญบอกว่าลิต้าเรานอนบ้านเธอได้ไหมโอ๊ยทำไมครูใจร้ายอย่างนี้ครูมาปล่อยเหวี่ยงลูกศิษย์ไว้อยู่ตรงนี้นะคะครูใจคล้ายมินนี่บอกครูใจคล้ายลิต้าเรานอนบ้านเธอได้ไหมได้แล้ววันนี้เราจะถึงบ้านไหมเนี่ยจะได้นอนไหมคืนนี้ครูบอกขึ้นมาขึ้นมาครูใจร้ายมากเลย พี่ริต้าขำเออเรียกว่าไงอะหนวดแมลงสาบข้างหน้าของครูมากเลยค่ะครูลงไปว่ายน้ำอ๋อมีเด็กมีเด็กจมน้ำครูเมื่อกี้ครูจะไปช่วยไหมหรอเอาครูบอกไม่ช่วยแล้วนะคะปล่อยให้ขึ้นอืดไปอ๋อแม่ไม้บอกว่าช่วยด้วยก็เลยลงไปอย่างนี้เลยเหรอครูแล้วทำไมครูไม่อุ้มเขาขึ้นมาอ่ะพี่ริต้าดูดิว่าครูเขาจะทำยังไงครูจะอุ้มเขามาไหมนี่ไงอุ้มมาแล้วโอเคไปค่ะครูอ้าวครู ครูครูครูต้องไปขับรถดิครูครูนั่งผิดที่ครูครูอื่นนะคะวันนี้ครูเขาเมายานอนหลับนะฮะกลับบ้านค่ะอาด้าบอกว่าลิต้ามินี่ขโมยเงินเธอฉันรู้แล้วประเทศไทยน้ำตาจะไหลนะคะแล้ววันนี้เราจะถึงบ้านเราไหมฮะโหเร็วหูดูครูขับรถมินนี่บอกว่ามินหลีขโมยไว้พินผิดอะไรเนี่ยไปค่ะนอนคุณครูเข้ามาในบ้านหนูทำไมนอนจะนอนแล้วอาบน้ำดีกว่าอาบน้ำก่อนโอ้ยโอ้ยเราจะต้องนี่ก่อนเปลี่ยนชุดนะคะตอนนี้เราจะต้องอาบน้ำครูบอกว่ามินนี่ทำไมเธอปล้นเงินลูกฉันใครลูกเธออ๋อโอ้ยอ๋อเพราะว่าครูเขาเปลี่ยน character เป็นแม่ของลิต้าแล้วนะคะครูเขาเปลี่ยนภายในห้าวินั่นเองนี่ไงจากครูนะคะตอนนี้เปลี่ยนเป็นแม่แล้วค่ะแม่หนูขึ้นนอนก่อนนะบอกแม่แล้วนะคะแม่หนูขึ้นนอนก่อนนะโอเคมินนี่บอกว่าไม่ใช่มินนี่โว้ยมินนี่ไม่ได้ปล้นสาบานได้โอเคย้อนภาพกลับไปตอนที่มินนี่ได้ปล้นความปลอดภัยของคุณค่ะ <laughs> ไปเราไปไปไหนนะเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเราจะชุดนอนนะคะว่าแต่ห้องแต่งตัวเราอยู่ไหนเราไม่มีห้องแต่งตัวหรออ่าไม่มีนั้นก็แต่งในนี้ไปก็ได้พี่ทักงงกับบ้านหลังนี้เหลือเกินบ้านใหญ่เกินไปนะคะโอเคเราแต่งตัวกันดีกว่าค่ะทุกคนชุดนอนวันนี้ธีมธีมชุดนอนชุดไหนดีก็เอาชุดนี้แล้วกันโอเคนอนค่ะนอนกันโอ๊ยทำไมเธอต้องมาแย่งที่นอนบ้านฉันนอนมาทุกคนนอนลิต้าไปนอนที่อื่นเลยเอาได้โอเคคุณแม่บอกว่ามินนี่ไปนอกบ้านเดี๋ยวนี้คุณแม่น้องลิต้านะคะนี่ดูดูคุณแม่น้องลิต้า <laughs> คุณแม่น้องลิต้าทำหน้าที่ไล่แมลงวันให้กับน้องลิต้านั่นเองเราจะนอนตรงนี้นะคะโอ๊ยไม่ไม่มานอนกกเป้าเราได้ยังไงฮะแม่บอกว่าฉันไม่พอใจมากนอนเลยจ้ะลิต้าฝันดีค่ะแม่โอ๊ยมินนี่ได้บอกความปลอดภัยของคุณอีกแล้วเฮ้ยโอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาใช้ชีวิตเป็นนักเรียน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันที่ สาม แล้วนะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะเพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง Story ไอ จี จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันนะใครที่อยากให้พี่ริต้ามาทำเป็นวันที่สี่นะคะทุกคนก็คอมเมนต์มาได้นะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย